ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมด้วยนะครับ ก็อยู่ผมนะ TIGER TV กันเดิมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรูปกันมั่งนะไปทำคลิปเกมคลิปหนังหลายคลิปแล้วเปลี่ยนบรรยากาศมั่งมาทำคลิปแต่งรูปกันบ้างไม่ได้ทำนานแล้วโอเค วันนี้คือจะสอนในของส่วนของการแต่งรูปจากรูปถ่ายธรรมดาให้เป็นรูปวาดเป็นรูปว่าเป็นรูปการ์ตูน นี่ก็เป็นรูปที่ผมทำเสร็จแล้วนะรูปตัวอย่างนะก็คือไปขอยืมรูปของเพื่อนมาแต่งโอเคก็นี่เป็นตัวอย่างคือเดี๋ยวแต่งให้ดู ง่ายๆไม่ยากมาดูตามไปเลยวิธีก็คืออย่างแรกเราต้องเตรียมรูปก่อนที่เราต้องการจะแต่ง นี่เป็นรูปของเพื่อนผมที่ผมเตรียมไว้แล้วโอเคทีนี้ก็คือใครผมจะตัดของผมอ่ะผมจะใช้เพราะรูปคนไง ส่วนของเพื่อนๆถ้าเกิดไม่อยากตัดก็ได้จะใช้รูปเต็มเลยก็ได้ได้หมดนะแล้วแต่ความชอบอยากแต่งได้หมดแต่ผมจะสอนวิธีการแต่งตัวอย่างให้ดูว่าทำยังไงแค่นั้นเองไม่ยากง่ายๆโอเคผมจะตัดวิธีการตัดให้รูปง่ายๆเลยสมมติว่าแต่คนที่จะตัดไม่เป็นนะผมจะสอนให้เลยก็คือให้เรามาแถบซ้ายมือเนี่ย เห็นไหมมันมีเครื่องมือเยอะมากหลายส่วนมีทั้งปากกาดินสอยางลบแต้มสีแว่นขยายใส่อักษรโอ้เต็มไปหมด สำหรับใครจะตัดก็คือเรามาอันที่4นี่นับจากบนนะเรามาอันที่4อันนี้ แล้วทีเนี้ยเราจะลากก็ได้ลากเฉพาะรูปคน นี่ลากคลิกเมาส์ซ้ายลากนะ ลากเข้ามา ปึ๊บ มันต้องใช้เวลาลากเยอะมาก ลากให้ดี ค่อยๆลาก มันจะยากหน่อยจะลากเนี่ย ผมจะขยายเข้าไปนิดนึง ให้มัน ลากง่ายขึ้น โอเคเลื่อนลงมาแล้วก็ลาก ปึ๊บ เพิ่มวงหน่อย ปุ๊บเกินไปไม่เป็นไรเดี๋ยว ลบออกได้ที่เกิน ปุ๊บนี่ก็ มันจะมีลบกับบวกนะ บวกก็คือเพิ่มลบก็คือลดง่ายๆนี่คือลบมันจะบีบเข้ามา โอเคตรงไหนที่มันเกินมันขาดก็ไปเพิ่มเติมได้ นี่ปึ๊บ ทีนี้จะยากหน่อย ปึ๊บมันต้องค่อยๆทำค่อยๆทำ โอเคเสร็จแล้วที่เส้นปะมันจะคุมตัวเลยนี่คือวิธีการลากด้วยเมาส์แต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่าเดี๋ยวผมจะกอกลับไปก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กอกลับ การย้อนกลับก็คือกด Shift และ Z นะมันจะย้อนกลับให้เรา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคทีนี้ผมจะย้อนกลับแล้วย้อนกลับมาเริ่มต้นนะในวิธีหนึ่งง่ายๆเลยนะในการจะตัดนะให้เรามากดปุ่มนี้ นี่ปุ่มข้างบนเนี่ย กดทีเดียว แล้วมันก็จะคุมให้เราเองอัตโนมัติเห็นไหมคุมให้เราเลยง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งลากเองมันจะยากกว่านะแต่ถ้าเกิดบางรูปมาต้องบางอย่างต้องลากเองไงแต่นี่ผมแนะไว้ก่อนโอเค เสร็จแล้วทีนี้ วิธีการตัดสมมติถ้าเกิดตัดรูปทั่วไปนะ ตัดรูปทั่วไปนะแบบไม่แต่งรูปเหมือนรูปนี้ให้กดปุ่มนี้ก็ได้ มุมขวาล่าง นี่ที่เป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมไหมตรงนี้ที่เมาส์ผมชี้เนี่ย กดหนึ่งทีมันก็จะตัดให้เหลือรูปคนนะนี่คือการตัดแต่วันนี้ผมจะตัดอีกแบบหนึ่งก็คือในการ copy layer แล้วเรามาคลิกขวาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นที่ควรตัดก่อนให้เราคลิกขวานะเนี่ยที่มันเขียนว่า copy ข้างหลังเนี่ย ปุ๊บ เราสังเกตไหมตรงนี้จะเพิ่มมา2ชั้นนะให้เราปิดตาที่ชั้นนี้ออกปุ๊บ เห็นไหมมันจะซ้อนมา2ชั้นแล้วทีนี้ จะได้รูปที่ผู้หญิงต้องการแล้วนี่ก็ตัดแบบใหม่อีกวิธีหนึ่งทีนี้ผมจะขยายรูปให้ใหญ่ขึ้นหน่อย ขยายออกก่อน ในการที่ขยายวัตถุหรือว่ารูปให้ใหญ่เพิ่มให้กดชิปทีนะ มันจะขึ้นขอบสี่เหลี่ยมมาแล้วก็สามารถลากเพิ่มขยายได้นี่เห็นไหม ปึ๊บ เดี๋ยวบีบเล็กลงหน่อย โอเคประมาณนี้ แล้ว enter เนี่ยเสร็จแล้วทีนี้ขั้นต่อไปเราจะเปลี่ยนรูปวาดเป็นรูปการ์ตูน ให้เรามาที่แถบบนนี้ซ้ายบนที่มี เห็นไหมตัวหนังสือเจือให้เรามากด คำเนี่ย หน้าคำที่อยู่หน้า 3D นะกดลงมาปุ๊บแล้วกดคำนี้ทีนึง กดตามผมเลยนะ ปุ๊บทีนี้มันก็จะเข้าหน้านี้ ผมย่อลงหน่อยให้เหลือสักเล็กลงโอเค เดี๋ยวผมจะลบพวกนี้ออกไปก่อน เริ่มใหม่ นี่คือรูปยังไม่แต่งนะอันแรกนะเรามากดอันนี้ที่เป็นรูปเรือเนี่ย กดตามผมเลยแล้วก็เปิดตาปุ๊บทีเนี้ยแล้วต่อมาเราต้องปรับค่านะในการแต่ง เพิ่มลดนะอันแรกที่จะเป็นเกี่ยวกับพวก เดี๋ยวผมปิดได้หมดก่อนจะไปทีละอัน อันนี้คือรูปที่ไม่ได้ปรับค่านะเราต้องปรับค่าตรงนี้ด้วยไม่งั้นรูปจะออกมาไม่เหมือน อันแรกที่จะเป็นเหมือนกับเป็นพวก พื้นหลัง พื้นมันจะเปลี่ยนไปสังเกตได้ดีโอเค ที่สองนี่เป็นพวกลายเส้นประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตักผมจะปั้มเหมือนเดิม ลองปรับดูเรื่อยๆนะมันจะมีแต่งความแตกต่างโอเค ผมจะตั้งประมาณนี้ปุ๊บอีกอันนึงเราต้องเพิ่มมาแค่2ตัวนะพอบัตรนี้เสร็จปุ๊บแล้วเรามากดข้างล่างที่รูปบวกเนี่ย ปุ๊บไปขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้วเรามากด อันนี้ ทีนี้เราตั้งค่า แต่รูปมันไม่เหมือนกันนะ มันอยู่ที่ว่าความใหญ่ความรูปแล้วก็ละเอียดของรูปด้วย ใครจะตั้งตามผมก็ได้นะ หรือว่าจะลองตั้งตามตัวเองดู นี่ มันก็ออกประมาณนี้เห็นไหม จะกลายเป็นรูปวาดแล้ว นี่ สองตัวเนี้ย แล้วเราลองปรับลองตั้งดูเรื่อยๆนะ อันนี้ของผมก็คือผมตั้งไว้ก่อนหน้านี้แหละ แล้วผมมาตั้งค่าตามเดิมไง มันเลยออกมาแบบนี้ไง โอเค แล้วเสร็จแล้วกดโอเคตรงนี้ มันจะได้เป็นแบบนี้ สมมติใส่สีพื้นหลังใส่ยังไง ให้เรามาปุ่มนี้ที่เป็นรูปครึ่งขาวดำอ่ะ กลมๆขาวดำอ่ะ โอเค กดขึ้นมาแล้วกดอันแรก ปุ๊บ เฮ้ย ทีนี้ไม่เป็นสีดำ ไม่ต้องตกใจนะ ให้เรากดโอเค ตรงเนี้ยมันอยู่บนสุดนะ เลื่อนลงมาอยู่ข้างล่าง เห็นไหม ทีนี้ก็เปลี่ยนแล้ว ให้ layer มันลงมาอีกชั้นหนึ่งไง ให้รูปอยู่บนสุดไง ทีนี้เปลี่ยนสีแล้วเรากดคลิก ปุ๊บ ทีนี้ผมเลยเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วมันลากมันอ่อนลง ประมาณนี้ ปุ๊บ เห็นไหม เสร็จแล้ว ขั้นตอนในการแต่งรูป จากรูปถ่ายเป็นรูปวาด เห็นไหม ไม่ยากเลย นี่ก็คล้ายเห็นไหม อันนี้คือแต่งรอบแรก อันนี้แต่งรอบสอง รอบสองรู้สึกงานจะเนียบกว่าเดิมนะ มันจะดูสวยกว่ารูปแรกนิดนึงนะ ลายเส้นมันจะดูชัดกว่า ตรงนี้ผิวมันจะมีดำๆอยู่ แต่รอบนี้มันไม่ค่อยมี ดูดีกว่า อะไรก็ลองไปทำตามดูนะ ลองปรับดูตรงนั้นที่ผมบอก มันต้องลองปรับหลายๆรอบดู จะลองปรับตามผมไม่ได้คือแค่2ตัวนี้ไง นี่แค่2ตัวเนี้ย ลองปรับดูแต่งเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ ไม่ยาก นี่ แล้วก็เสร็จแล้วก็โอเค ก็ได้มันเป็นแบบนี้ ก็คลิปนี้จบแล้วสำหรับการมาสอนแต่งรูป จากรูปวาด จากรูปถ่ายเป็นรูปการ์ตูนง่ายๆ ไม่ยากนะ ลองมาทำกันดูได้ หรือจะแต่งทั้งรูปก็ได้ หรือตัดแต่ว่ารูปคนก็ได้ แล้วเรามาทำกันดูนะ ก็ดูจบแล้วลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อนใจผมด้วยนะ แล้วใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ พูดจะพูดเลยทำไมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ หรือว่าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถ เมนต์ก็ได้ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็ได้ หรือสอนทำอะไรก็ได้ ถ้าเกิดทำได้เดี๋ยวมาสอนให้ แต่ถ้าเกิดทำได้ก็จะไปศึกษามาให้ก็แล้วกันนะ โอเค ก็คลิปนี้ไม่ยาวมาก ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ